ค่ะเพื่อนๆตอนเช้าเราพาเพื่อนๆมาดูมะม่วงสามฤดูของเรานะ หลังจากตัดแต่งกิ่ง ไปแล้วรอบหนึ่ง อันนี้จะเป็นรอบที่สองของการติดลูกในรอบปีนี้นะ อันนี้อายุเข้าปีที่สาม ก็ให้ลูกมาสองสามรอบแล้ว อันนี้ที่สวนหลังศาลหลักเมืองนะเพื่อนๆนะ อันนี้คือซับ ส้มโอนะคะ ทับทิมสยามที่เราสั่งซื้อมาจาก ลาซาด้า นะเพื่อนๆนะ อันนี้อายุอยู่ที่ สองเดือน อ พอเรามาตัดแต่งกิ่งแล้วก็เริ่มออกดอกให้ชมแล้วเพื่อนๆ อันนี้ก็มี มูลสัตว์ที่เราใส่แล้วก็มี ปุ๋ย ออสโมนะ อันนี้ที่เราใส่ไว้ ก็ติดดอกแล้ว นะ อายุไม่เยอะแต่ว่าคงจะเด็ดดอกทิ้ง แต่ว่าถ่ายมาให้เพื่อนๆดูว่าการดูแล ดีๆก็สามารถทำให้มันติดดอกได้ไหม ถึงความสูงจะแค่ประมาณหนึ่งฟุตก็ติดดอกแล้ว แต่ต้องเด็ดดอกทิ้งนะลูก เพื่อนๆถึงติดลูกไปมันก็คงจะไม่โตนะจ๊ะ ส่วนอันนี้คือส้มสายน้ำผึ้ง อันนี้ก็สั่งมาจาก ลาซาด้า เหมือนกันนะ ตัวนี้อายุเยอะหน่อยประมาณสี่เดือนนะเพื่อนๆนะ จริงๆแล้วร้านเขาใจดีนะ ให้ลูกมาด้วย อันนี้ก็ อันนี้ขึ้นอยู่กับการดูแลนะเพื่อนๆนะ ว่าลูกมันจะอยู่ติดไหมนะจ๊ะ ส่วนอันนี้ปลูกไว้กินเล่นๆ อันนี้แตงกวาญี่ปุ่นนะเพื่อนๆนะ อันนี้กินไปแล้วแหละ ชุดที่สอง ชุดที่สามและ เริ่มมีลูกให้กินแล้ว อันนี้เข้าเดือนที่ เดือนที่สองนะเพื่อนๆนะ ขอบอกความดกว่าหนึ่งต้นแล้วดกมาก ดกสวยงามมากเลย อันนี้ สวนศาลหลักเมืองนาแกสวัสดีค่ะ